สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราสองคนจะมาแกะกล่องอะไรครับเฮีย
แกะเหรอไม่ได้แกะเขาแกะมาแล้ว
อ๋อแกะมาแล้วใช่ก็แกะมาแล้ว
เราใช้รีวิวเลยดีกว่า
ก็เรามารีวิวเลยดีกว่านะครับวันนี้เราจะมารีวิวสมาร์ทโฟนราคาเขาเรียกราคาคุ้มๆในงบประมาณไม่ถึง
เออ เออ
6,000 บาทครับเฮีย
โอ้
ไม่ถึง 6,000 บาทมี 6,000 บาทมีทอนด้วย
ราคาถูกนะ
แล้วต้องบอกว่า 5 คุณสมบัติที่น่าสนใจเลยกับเจ้า Huawei Y7a ครับ
อืมครับ
ซึ่งต้องบอกว่าเราเพิ่งไปเปิดงานเปิดตัวเข้ามาด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่วันนั้นที่เราไปรู้อู้มันมีตั้งหลายสีมีตั้งเออจำได้ว่าชอบสีชมพู
เอาล่ะแต่ว่าวันนี้ก็ส่งมาได้สีชมพูนะอ่ะมาลองให้เขาคนท่านผู้ชมได้ลองดูกันดีกว่า
สีขาว
ไม่ใช่ละ
<laughs>
อันนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวกล่องเนี่ยกล่องเป็นสีเขาเรียกตัวสีโกลนะครับแต่ว่าเราได้นี้ตัวเป็นสีอะไรนะ
ตัวกล่องครับ เออ ครอสกรีน
คัสกรีนนะครับเป็นจริงๆมีทั้งหมด3สีแหละนะครับ
มันก็สวยนะมันออกแนวเขียวหัวเป็ดอ่ะเออสวยสวย
สวยๆก็สำหรับคุณสุภาพบุรุษแหละนะครับหรือ
ใช่ คุณสุภาพสตรีก็คุณสุภาพสตรีก็ถือได้เพราะว่ามันก็ไม่ dark เกินไปมันก็ไม่ bright เกินไปผมว่าโอเคนะ
สว่างสดใสสดใส
อืม
แต่ต้องบอกว่า เจ้าตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติที่น่าสนใจอยู่นะครับที่เราจะมาคุยกันคือ5คุณสมบัตินะครับ
อ๋อ
คุณสมบัติแรกที่ผมชอบเลยก็คือความฉลาดความ smart ของเขา
ครับ
เพราะมันเป็นสมาร์ทโฟนเนาะ
อ่าใช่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 
สิ่งแรกที่ผมอยากจะชวนท่านผู้ชมนะครับได้ลองดูก็คือเรื่องของการ login นะครับจริงๆแล้วส่วนมากสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตอนนี้ก็สแกนใบหน้ารหัสผ่านแต่เจ้าตัวนี้มาพร้อมกับ
ครับ
fingerprint ด้านข้าง เดิมเนี่ยมันจะอยู่ด้านหลังตอนนี้ด้านข้างด้านข้าง
อืม
นี่ครับอยู่ด้านข้างนะครับ นี่เลยนะครับซึ่งสแกนก็ง่ายนะครับแค่
อืม
แตะลงไปนะครับแล้วก็ลูดนิดนึงนะครับเหมือนสัมผัส
รูดแล้วสามารถผ่อนได้ไหม
ไม่ได้ครับแต่ผ่อนได้ผ่อนได้
<laughs>
ต้องบอกว่าตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วก็อย่างนั้นคือตัวเขาเองเนี่ยเขาใช้ในส่วนของตัวก็เรียกว่า
ครับ
EMUI 10 แล้วนะครับความฉลาดในเรื่องของการใช้งานนะครับแล้วก็
อืม ครับ
performance ด้วยนะครับ performance นี่ก็จะเป็น Kirin 710A Octa Core 8 Core เลยนะ
โอ้โห
แต่ที่ผมชอบก็อย่างที่บอกว่าความฉลาดมันก็คือแอปพลิเคชันครับเฮีย
อืม
แอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่ามีมาก็หลายคนเนี่ยไม่เคยใช้หัวเว่ยเนี่ย
ครับ
พอมาบอกว่าเอ๊ะมันไม่มี Google Play เนี่ยนะครับทำยังไงล่ะโหลดได้ไหมต้องบอกว่าโหลดได้ครับ อยากให้เฮียลองเปิดดูในส่วนของแอปพลิเคชันจริงๆในส่วนของแอปพลิเคชันเนี่ยเขามีแอปหลายๆตัวที่ติดตั้งมาแล้วนะครับ
ครับ
อย่างเช่นหน้าแรกที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นหัวเว่ย App Gallery นะครับของกดเข้าไปครับเฮีย กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณสามารถดาวน์โหลดในส่วนของแอปพลิเคชันเห็นไหม เยอะเลยนะครับก็จะมีในส่วนของแอปพลิเคชันที่คุณสามารถติดตั้งได้
อืมใช่ใช่ สั่ง MK เลยไหม <laughs>
หิวเลยใช่ไหม แต่อย่างนึงก็คือเรื่องของแอปพลิเคชันอย่างเช่นบางแอปเนี่ยที่ไม่อยู่ในหัวเว่ย App Gallery นะครับเราสามารถใช้เขาเรียก
ครับ
Petal Search นะครับอีกหน้าหนึ่ง นะครับ
อันนี้ป่ะ
กดเข้าไปปุ๊บเนี่ยคุณสามารถเขาเรียกว่าโหลดมานะครับโหลดมาปุ๊บเป็นไฟล์
อ๋อ
APK
ครับ
จริงๆต้องบอกว่า Petal Search เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ไว้โหลดแอปอย่างเดียวนะ
ครับ
มันถูกเป็น Search Engine ก็คือหมายความว่าเว็บไซต์ต่างๆข่าวสารด้วย
อืม
ไหนๆมาแล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยครับที่ยังไม่เคยใช้ลองโหลดดูนะครับ
ครับ
อันนี้ผมยังไม่ติดตั้งในส่วนของตัว Netflix
โอ้โปรแกรมดูหนัง
ใช่เป็นโปรแกรมสุดฮิตเลยนะครับ
อ่ะ
เฮียติดตั้งเลยครับโชว์เลยนะครับ สมมติว่าคุณต้องการติดตั้ง
เน็ต
Netflix ใช่ไหมครับ
Netflix อันแรก
กดเข้าไปปุ๊บ
โอเค
มันก็จะมีหัวข้ออย่างที่ด้านบนเฮียเห็นไหมครับก็คือมันจะเขียนคำว่าเว็บกับแอปพลิเคชันแล้วก็รูปภาพนะครับเหมือนที่ทางเราใช้
เออ เออ
Google ในการ search หาถูกไหมครับ
ครับ
มันจะมีคำว่าติดตั้งกดติดตั้งครับ
ติดตั้ง
จากนั้นนะครับมันจะลิงก์เข้าไปในเว็บไซต์นะครับที่สามารถดาวน์โหลดไฟล์
ครับ
APK เข้ามา
ดาวน์โหลด
นะครับ พอกดดาวน์โหลดจะมีเสียงนะฮะ
เออเสียงสวรรค์
เสียงสวรรค์ว่าเอ้ยมันโหลดเข้ามาแล้วนะ
<laughs> มาแล้ว
แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับจริงๆจะเป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าคุณถนัดภาษาอังกฤษก็
ครับ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนภาษาก็ได้แล้วแต่คุณนะแต่ว่าจริงๆตอนนี้เป็นภาษาไทยที่ผมตั้งค่าไว้ง่ายๆมาจากโรงงานของเขา พอโหลดมาเสร็จปุ๊บทำการติดตั้งก็รอมันทำการติดตั้งนะครับติดตั้งไฟล์เรียบร้อยครับ
อืม
มันก็จะบอกว่าไฟล์นี้มีพบความเสี่ยงไหม
ครับ
ถ้าบางอย่างเนี่ยไฟล์ที่มันไม่ได้มีการ certify ก็มีความเสี่ยงอาจจะต้องดูสักนิดนึงแต่นี้ก็บอกแล้วไฟล์ปลอดไม่มีความเสี่ยงก็กดติดตั้งครับ
อ่า ไม่มีความเสี่ยง ติดตั้ง
ปึ๊บนะครับรอสักครู่นะครับในระหว่างนี้เฮียลองกดเข้าไปดูหน้าแอปพลิเคชันหลักๆของเขาจริงๆบางคนบอกเอ๊ะ พวกแอปพลิเคชันใช้ชีวิตประจำวันอย่างการเงิน มีไหม
อืม เนี่ยคำว่าธุรกิจ
กดลงเข้าไปดูซินี่ฮะในส่วนของ True Wallet ก็มี SCB ก็มี
เออ
KBank
เออครบเนาะ
ครบแล้วนะครับก็คือถือว่าคุณสามารถใช้งานได้นะครับในส่วนของตัว
เออ นี่โปรแกรมไลน์ก็มีเห็นไหม
ผมโหลดมาแล้ว Line Facebook ลองเฮีย
ไทยชนะ
ลองกดเข้าไปใน Facebook ให้ผมหน่อยครับ
อืม
เฮียลองเลื่อนดูครับความเร็วในการตอบสนองผมว่านี่คือความฉลาดของเขาก็คือใช้งานได้ เห็นไหมก็ถือว่าลื่นนะ
โอ้ ลื่นลื่นลื่น
เพราะแรมที่ให้มาเนี่ยแรม4กิกนะครับรอมเนี่ยให้มาถึง128กิก
โอ้โห
ในสเปคราคาที่ผมบอกว่า 5,999 บาทก็คือ 6,000 มีทอน
นี่อินสตาแกรมFacebook ไลน์
Shopee
Shopee สตรีมมิ่งนี่โปรแกรมดูหุ้นนี่มาครบเลยนะ
มาครบเลยอ่ะ
เออ แอปธนาคารเลยก็มีเออ
เรียกว่า ครบแล้วก็คือต้องบอกว่าความฉลาดของเขาก็คือไม่ด้อยแล้วครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็คือเขารองรับพอเฮียลองกดเข้าไปดู Netflix ครับ
ครับ นี่นี่นี่ Netflix
กด ปึ๊บนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วตัวนี้ก็คือสามารถใช้งานได้
อื
แต่มีแต่ด้วยแอปพลิเคชันที่เป็น Google เขาเรียกต้องใช้
ม ครับ
Google Service
อืม
อันเนี้ยจะไม่สามารถ
แต่ยังไม่ support ใช่ไหมอ่า
ไม่ support แต่โหลดได้ไหมใช้งานได้ไหมใช้ได้ ระหว่างนี้
ก็เข้าทางเว็บเบราว์เซอร์ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเมื่อกี้เข้าไปทดสอบแบบเมื่อกี้ใหม่ครับเฮีย
อ่าได้
ไหนๆก็ทำให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับพี่ทดสอบใหม่นะครับ
ปั๊บ
รบกวนเฮียเปิดเป็น YouTube ครับ search เป็น YouTube
ต้อง search YouTube
ใช่ เราจะได้ดูกันว่าเอ๊ะฉันต้องการ YouTube เนี่ยจะได้ดูเราด้วยไง
อ่ามาละ
ก็มันจะมีคำว่าไม่มีคำว่าติดตั้งเห็นไหมฮะ
ใช่ครับมีคำว่าไป
มันคำว่าไป กดคำว่าไปครับ พอเข้ามาไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ถูกไหมครับ
เออ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเราจริงๆมันสามารถเซตเป็น shortcut ได้
อ๋อ
เป็นไงฮะก็สามารถใช้งานได้ถูกไหมฮะ
อืม
นี่ก็เหมือนกับทาง YouTube ปกติละ นะครับ นี่ก็คือความฉลาดก็คือต้องบอกว่าคุณสามารถใช้งานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอปพลิเคชันปกติหรือในส่วนของ YouTube ก็คืออาจจะเข้าไปในส่วนของตัวการใช้งานฟังก์ชันนะครับในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์
ครับ
เนี่ยฮะ
เอาจริงๆนะมันก็ได้ ถือว่าไม่ติดขัดอะไรนะเพราะว่าเวลาจะดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างนี้ก็ใครที่ยังติด YouTube อยู่ก็สามารถดูได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
นี่คือสิ่งแรกที่เราพูดถึงตอนนี้ก็คือความสามารถในการใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยถือว่าฉลาดพอสมควรเลยนะครับ
ครับ ครับ
มาต่ออีกอันหนึ่งที่เราเมื่อกี้เราดูในส่วนของภาพยนตร์ไปแล้วถูกไหมครับ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของตัวนี้นะครับก็คือเขาบอกเลยว่าเรื่องของขนาดหน้าจอ ที่ว่าเขาว่าเรียกว่าเคลมว่าใหญ่พอสมควรในราคากลุ่มนี้เลยนะคือขนาดหน้าจอที่เฮียเห็นอยู่เนี่ยคือขนาดอยู่ที่ 6.67 โอ
เออ้ ใหญ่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 
เรียกว่าขนาดใหญ่เฮียก็มีอยู่อีกเครื่องนึงนะครับที่ใช้อยู่
ใช่ อันนี้คือเครื่องในราคาสเปคใกล้ๆกัน แต่ขนาดหน้าจอผมแค่6.4
นะครับ นอกจากในขนาดหน้าจอแล้วอย่างที่บอกนี่ขนาดต่างกันเลยนะ
อืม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 
ขอบครับขอบเข้ามาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเขาบอกแล้วตัวขอบ body ของเขาเนี่ย
อืม
มีขนาดนะครับปริมาณของมันเนี่ยคือ 90.3% ของตัวเครื่องหมายความว่าขอบบางมากนะครับ
อืม นี่ไงนี่ไง ใช่ใช่ใช่
ก็ถือว่าการใช้งานในส่วนของ display เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าขนาดตัว
ครับ
body ไม่ใหญ่มาก ก็คือขนาดตัว body เนี่ยพยายามจะให้พอๆกับตัวขนาดหน้าจอ
นี่
นี่
ดูเทียบกับตัว body ชัดๆผมว่า เฮ้ย เจ๋งอ่ะเจ๋งเจ๋ง
ในราคาขนาดนี้นะแต่ให้มาเนี่ยไม่ได้ให้ความละเอียดแบบ
ใช่
Full HD นะเขาเรียกว่าให้ความละเอียดแบบ Full HD Plus
โอ้โห
ความละเอียดอยู่ที่ 2,400 คูณ 1,080 นะครับเป็นจอ IPS นะก็ต้องบอกว่าก็ถือว่าโอเคเลยล่ะสำหรับจอนะใหญ่เต็มตา
อืมครับ
เวลาดูอย่างที่ผมดูภาพยนตร์ Netflix หรืออะไรเงี้ยเรียกว่าครบนะครับอย่างที่เห็นนะเหมือนเราเปิดแอปก็ได้ครับเฮียลองดู
อ่ะ
คือแอปจะเต็มหน้าจอเลยนะครับจะเห็นว่าเมื่อกี้เราเปิด Netflix หรือเปิดแอปพลิเคชันเนี่ย
อันนี้
นะครับก็จะเต็มเลยเห็นไหมก็เรียกว่า full เลยการดูภาพยนตร์ก็สามารถให้เป็น
อืม
full ก็ได้นะครับ จากคุณสมบัติเป็นไงครับเฮียเรื่องของตัวหน้าจอถือว่าโอเคเลยนะ
อืมจอใหญ่จอใหญ่
จอใหญ่แต่จริงๆต้องบอกว่าถ้าตระกูลหัวเว่ยตระกูล
ใช่
Y ที่เฮียเคยบอกผมว่าอะไรเด่นนะต้องเป็นเรื่องของอะไรเด่นๆเลยที่บอกในงาน
กล้องกล้องใช่ไหมใช่เพราะว่า
กล้องสหรัฐใช่ไหม
ไก่หวยร่องแล้วกัน
<laughs> กล้องใช่ไหมครับเฮียเพราะว่าอะไรครับก็คือ
ครับผมใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนของตระกูลวายอย่างคราวที่แล้วที่เราเคยไปงานของตระกูลวายก็ คือกล้องเขาจะเด่นโดยที่เขาบอกว่าถ่ายรูปสวยในที่ราคาถูก
อืม
เออในสเปคที่ถูก
แล้ว ต้องบอกว่ากล้องถูกใจแน่นอนเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยได้ไปลองในส่วนของกล้องเนี้ยในงานคอมมาที่ผ่านมานะครับ
ใช่ อืม
ซึ่งไปลองแล้วก็ลองถ่ายแล้วก็ลงไปในแฟนเพจแล้ว
ครับ
ตัวกล้องเนี่ยโฟกัสดีก็คือหมายว่าโฟกัสเร็วดีนะครับตอบโจทย์ก็คือพอใช้
อืม
AI ปุ๊บเนี่ยมันจะโฟกัสวัตถุนี่
อันนี้ลองแบบว่าเซลฟี่ไงเออหน้าตัวเองตกใจตัวเอง
ตกใจตัวเอง ก็ผมก็เลยจะเอาภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับตัดภาพขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพก็คือภาพแรกที่กำลังเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของภาพที่จะเป็นในส่วนของผมไปถ่ายในร้านพอนเต้นะครับ
ครับ ครับ
ร้านกาแฟซึ่งเขาจัดมุมมุมหนึ่งมาก็เรียกว่าน่ารักนี่ก็เป็นการถ่ายภาพปกตินะครับซึ่งอัตราส่วนภาพที่เราถ่ายกันเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นอัตราส่วนภาพ
อื
4:3 นะครับ
ม
คือตรงนี้จะมี 4:3 1:1 แล้วก็ full เป็นแต่ full เนี่ยเขาไม่ได้บอกไป 16:9 นะ
ใช่
แต่ว่าตรงนี้สามารถปรับได้จากแอปพลิเคชัน
โอ้โห
คือถ่ายปุ๊บแล้วก็แก้ไขได้เลยปรับได้หมดนะครับ
ครับ
พอมาภาพนี้ก็คือภาพปกตินะครับพอผมกดเป็น wide เลนส์กว้าง
โอ้
ก็กว้าง
ได้อยู่นะ
ซึ่งเจ้าตัว wide เนี่ยต้องบอกว่าเลนส์กว้างของเขาเนี่ยความละเอียดของเขาเลนส์ wide เขาเนี่ย8ล้านพิกเซล
โอ้โห
นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของอันนี้ก็คือเลนส์ซูมใช่ไหมครับซูมเนี่ยผมก็เลยซูมจากที่เมื่อกี้เราเห็นไหมแผ่นเสียงตรงนี้นะฮะผมก็ซูมเข้าไปซูมได้6เท่า
เออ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  เฮ้ยก็
ภาพ ออกมาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเนียบมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้
ใช่ใช่ คืออ่านข้อความรู้เรื่องอ่ะอ่า
จุดประสงค์ก็คือเราสามารถซูมเข้าไปอ่านในส่วนของตัวข้อความถ่ายรูปออกมานะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้พอสมควรนะครับนี่คือในส่วนของภาพที่เราลองดูนะครับ
อืมอืม
ต่อมาเราไปในงานที่มีไฟเยอะๆมีคนเยอะๆนะครับเป็นยังไงบ้างก็ตอบสีออกมานี่ผมว่าก็โอเคเลยนะ
อืม ใกล้เคียง
อันนี้เป็นลองเป็น wide
โอ้โหก็
ก็กว้างขึ้น
ใช่ครับดูจากขอบตรงนี้ตรงนี้มุมเนี้ยโอ้ใช้ได้ใช้ได้สเกลไม่เพี้ยนนะ
สเกลไม่เพี้ยนนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของเลนส์ wide
ครับ
แต่จริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าถ้าเราพูดถึงการถ่ายในส่วนของเขาเรียกว่ารีวิวต่างๆเนี่ยสำหรับคนที่เอาเริ่มต้นจะทำยูทูบเบอร์นะครับหรือทำคอนเทนต์นะครับก็ถือว่ากล้องตัวนี้สามารถนำไปใช้ในงานอย่างนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะการถ่ายภาพรายละเอียดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็อย่างสมมติว่าสีสันที่ผมชอบก็คือสีก็โอเคนะ
ครับ อืม โอ้โหดูเก็บรายละเอียดของสีที่ออกมาดูนี้ใช้ได้เลยนะ
อย่างเนี้ย
อืม
เราเกือบโดนแล้วใช่ไหม เดินไปปุ๊บ
ดีนะดีนะ เดินหลบมาสักก่อน
อันนี้เนี่ยฮะสีสันออกมาเนี่ยเห็นไหม
เออเนี่ยเห็นไหมนะสีสันถือว่าใช้ได้เลยเด็ด
เพราะว่าอันเนี้ยใช้ AI เป็นคนตัวถ่ายคือคนที่อย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยเริ่มต้นถ่ายอย่างผมเองนะไม่ได้ค่อยเก่งเรื่องการถ่ายรูปอยู่แล้วก็ใช้ AI ถ่ายก็ถือว่าเป็นตัวช่วยหนึ่งเลยนะครับอย่างเงี้ยเก็บรายละเอียดข้อความแสงเนี่ยน้ำหนักใช่ไหมืครับ
ครับ อืม อ ม
แต่ที่สำคัญคืออันนี้ฮะ ถ่ายบุคคล
สาวทั้งห้าคนหกคนนี้
ใช่คือความสำคัญก็คือผมเนี่ยลองถ่ายภาพบุคคล
ครับ
กับในงานนี้ก็คือมีในส่วนของน้องๆ6คนเนี่ยยืนอยู่ตรงหน้าระบบ
อืม
AI จับใบหน้าหมดเลย6คนในระบบ AI จับอยู่เนี่ยมันเบลอนะแต่พอกดถ่ายปุ๊บภาพชัด
อ๋อ อันนี้นี่คือข้างหลังเขาทำโบเก้ให้หน่อยหนึ่งเห็นไหม
นะฮะดูความละเอียดภาพเนี่ยฮะ
อันนี้ภาพบุคคลเหรอ
ภาพบุคคลนะครับ
อืม
บุคคลที่น่ารักเห็นไหมฮะ
อื มน่ารักทุกคน
น่ารักทุกคน
น่ารักไปหมด
น่ารักไปหมดนี่คือภาพบุคคล
<laughs> ครับ
กับถ่ายปกติที่ใช้ AI ช่วย
โอ้สังเกตเลย ว่าหน้ายังชัดอยู่แต่ข้างหลังเบอร์น้อยกว่าภาพบุคคลเมื่อสักครู่เห็นไหมฮะอืม
การก็คือถ้าคุณใช้ AI มันก็จะช่วยระดับหนึ่งนะครับแต่ในส่วนตรงนี้นะครับภาพอันนี้ก็คืออันเนี้ย ไม่มี
คมทั้งภาพ
คมทั้งภาพคือไม่มีการโฟกัส ก็คือแบบว่าไม่ต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นบุคคลนะอะไร
อืม ครับ โอ้ยังคมอยู่เห็นไหมฮะ
จนบาดมือใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่ขอบไอโฟน
คือพอเราบอกว่าจริงๆต้องบอกกล้องตัวนี้มันถูกออกแบบมาให้ถ่ายกับเขาเรียกว่าบุคคลมากนะ
โอ้นี่ถ่ายแบบโคลนแบบของเสี่ยวมี่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่แล้ว เขาเป็นฝาแฝดกัน
<laughs> อ้อ
แต่อยากให้ดูว่า
นึกว่าใช้แอป
เฉดสีผมเห็นไหม
อ่า
ก็ชัดเห็นไหมฮะว่านี่ผมของเขานะครับ นิ้วมือรายละเอียด
อืมจริงจริงจริงเพราะว่าสังเกตน้องของคนนี้เฉดสีผมแล้วก็เนี่ยเห็นไหมอืม
รายละเอียดก็ถือว่าออกแบบมาใครที่แบบต้องการการไปถ่ายรูปกับคุณแฟนอย่างเงี้ย
อืม
เหมาะมากเอาใจคุณแฟนไง นะครับ
แขนใหญ่อะอะไรเงี้ยเอา AI ช่วย
AI ช่วย นะครับ แต่ว่าในส่วนของภาพที่กำลังคุยอยู่ก็คือกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดอยู่ที่8ล้านแต่กล้องเนี้ยก็คือต้องยอมรับว่าความฉลาด
อืมอืม
คือ beauty อันเนี้ย นี่คือภาพที่ผมเพิ่งถ่ายวันนี้เลยนะ ดูหน้าดูริ้วรอย
โอ้โหเรียวมาก
เรียวมาก เรียวแบบเรียวจริงๆเลยนะ
เออ
อันนี้คือไม่มี beauty อะไรเลย
อ่า
เราปรับโหมดแบบโหมดเรียวเลยอ่ะไม่มี beauty ไม่มีแต่งอะไรเลย อ่ะ ระดับ5
เดี๋ยวอันนี้ระดับห้า
ระดับ5เป็นไงฮะดูไหมฮะเรียบเนียนไหมฮะ
เออโอ้โหเหมือนไปโบกมานิดนึงเหมือนเออใช่เหมือนกับว่าแบบเออแบบเออเนี่ยเติมแป้งเติมแป้งอันนี้ก็เรียกอาการเติมแป้ง
ไปทำโบท็อกมาหน่อยนึง แต่ว่ายังไม่พอครับเราต้องไปทำแบบเกาหลีเลยฮะเบอร์10ฮะ
อันนี้เบอร์10 เอออันนี้มึงฉีดโบท็อกแน่นอนเลย
<laughs> อันนี้ก็คือ
มันตึง
มันตึงเงี้ยอันนี้ก็คือนี่คือการถ่ายแบบว่าถ้าเกิดเราใช้โหมดกล้องหน้าในความละเอียดอยู่ที่8ล้านแต่ใช้เรื่องของตัวแอปพลิเคชัน
อืม
เข้ามาช่วยในการถ่าย
ก็คือ ในเรื่องของเซลฟี่ถือว่าผ่าน
ผ่านนะ
อืม
มาอันนี้ก็คือโหมดกลางคืนนะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นโหมดกลางคืนนะไม่ได้ถ่ายแบบในที่มืดนะ
ครับ
เราแยกประเด็นก่อนนะคือโหมดกลางคืนเนี่ยตอนนี้ผมลองถ่ายดูว่านี่คือภาพไม่ได้ใช้โหมดกลางคืน ถ่ายปกติที่ใช้ AI ถ่ายนะ
อืม
พอไปโหมดกลางคืนปุ๊บ ความสว่างมันปรับขึ้นมานิดนึงรายละเอียดของข้างบนเห็นไหม
เออนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออดูบนหลังคา
สมมติว่าเราดูนะลองกลับไปดู
ปึ๊บ อ่าอ่าดูสังเกตแนวบนหลังคาแล้วก็ตรงพื้นตรงนี้นะ ปึ๊บตรงพื้นตรงนี้จะดูสว่างขึ้นบนหลังคาจะเห็นภาพ
นี่คือความต่างนะครับก็แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวกล้องตัวนี้มันมีสามารถถ่ายได้ที่แสงน้อยได้แต่ไม่ได้ถ่ายในที่มืดก็ต้องยอมรับหนึ่งนะครับว่าได้ระดับหนึ่งแหละนะครับ
อื ม อืม
โดยรวมถ้าถามว่ากล้องผมบอกเลยว่าในราคาขนาดนี้ถือว่าตอบโจทย์นะสำหรับผมนะ
เอ้ยผมว่ามันก็ถือผ่านเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกแหละว่าถ้าถึงว่ากล้องสวยในราคาไม่แพงใครใครก็สามารถที่จะเออให้ครอบครองได้อะไรได้อะ
ต่อมาอย่างหนึ่งก็คือวิดีโอ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าตัวนี้หลายคนเฮ้ยจะไปถ่ายวิดีโอได้ไหมอันนี้เรา นี่คือไมค์นะ
นี่เสียงจากกล้องเลยเหรอ
เสียงจากกล้องครับ
โอ้ชัดนะนี่ขนาดในงานคนเยอะๆนะ
เนี่ย นะ เห็นไหมฮะนี่คือภาพ ถามว่านี่คือความละเอียดของมันก็คือรองรับ Full High Def
อืม
นะครับแต่ว่า30 เฟรมถ้า 720p ได้60 เฟรม
อืม
อันนี้ใช้มือไงครับ
โอ้ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าปกติกล้องทั่วๆไปไม่ค่อยมีกันสั่นอยู่แล้ว เพราะมันไม่งั้นไม้กิมบอลจะขายได้ไงอะ
ใช่คือถ้าเกิดคุณกำลังจะเอาไปใช้งานถ่ายวิดีโอเนี่ยแนะนำให้คุณซื้อไม้กันสั่นไปด้วยนะครับ
ใช่
เดี๋ยวลองซูมนะครับเดี๋ยวผมลองซูมดูตัวนี้ นี่
โอ้ เออ
ซูมได้แต่ว่าภาพอาจจะไม่คมเท่าไหร่
แต่ถือว่าตอบโจทย์ได้นะ
ถือว่า นี่วายนะ
อืม
คือ
อันนี้หลักฐานเลยนะเนี่ยอ่ะฮะอย่างนี้คุณแฟนผมก็รู้แล้วผมแอบไปต่อยอะไรมา
ต่อมาก็คือกล้องหน้าสักนิดนึง
อืม
กล้องหน้าเนี่ยข้อดีก็คือแม้ขนาดถ่ายวิดีโอยังมี beauty
เออจริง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 
นะเก็บละเอียดเนียน
เออโอ้โหลบรอยข้างบนรอยยับนั่นนะ
ใช่ อันนี้ก็คือ ถามว่าคุณสามารถเอากล้องตัวนี้ไปทำงานในเรื่องของถ่ายรูปได้ไหมแน่นอนเหมาะถ้าเป็นวิดีโอก็ทำได้เพียงแต่ว่า
<laughs> ครับ อืม โอ้โห ลบรอยยับได้ขนาดนี้ผ่าน
ถ้าถ่าย แบบ TikTok เนี่ยเหมาะมากผมบอกเลยคุณถ้าคุณเล่น
เออ
TikTok เนี่ยสาย TikTok เนี่ยเหมาะมาก
เออใช่จริงจริงจริง
เพราะว่า หน้าคุณจะ beauty สวยเลยนะครับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์ก็สามารถใช้ได้
เออ
แต่ทั้งหมดเนี้ยยังไม่หมดครับ รุ่นนี้มีไฮไลท์ตัวหนึ่งนะครับ อันที่ 4 ที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับ
อืม สิ่งที่ผมร้องขอเอาไว้
นั่นก็คือแบตถึกครับ
โอ้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเวลาที่ คนที่แบบว่าไม่ว่าจะถ่ายรูปเล่นเกมหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันเนี้ยแบตต้องถึก
ซึ่งแบตตัวนี้ให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์ในราคาเนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่ถึง 6,000 บาท ซึ่ง
อืม
จากที่ผมเมื่อวาน
เยอะนะเยอะนะ
เราไปใช้ในงาน
ครับ
ถ่ายรูปเล่นเกม ตอนนี้แบตอยู่ประมาณยังเหลืออยู่เลย ให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย
อ่ะ
ฮะแบตยังเหลืออยู่เลยนะครับ แล้วเหลืออยู่ที่ 41%
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าอันเนี้ยถึกมาก
โอ้โหจริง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 ถึก
ถึกมาก แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ถึกอย่างเดียวนะครับเฮีย
ครับ
ในกล่องเนี่ยเขามีอะไรเขาเรียกว่าหัวชาร์จ ที่ก็บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ของเขาก็คือเขามี fast charge ด้วย ซึ่งอันเนี้ย ชอบมากนะครับ กดดูเลยครับ นี่เลยฮะ คือตัวนี้เป็น USB Type C นะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกหัวชาร์จเนี่ยให้มาเนี่ยนะครับเป็น adapter charge 22.5 วัตต์ ในราคาที่อย่างที่ว่ากลุ่มนี้นะครับ ถือว่า work มาก เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะไม่เป็นกลุ่มที่ตัวเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนราคาสูงในการหัว
โอ้โห
fast charge
เออว่ะ
แล้วชาร์จเร็วจริง
อืมอืมอืม
คุณสมบัติเขาบอกเลยว่าถ้าคุณเกิดมีปัญหาคือแบตใกล้หมดเนี่ย10 นาที ขอแค่ 10 นาที ชาร์จได้อยู่หลายชั่วโมงเลยนะครับแล้ว
แสดงว่าเขาก็ช่วยคุณได้เยอะนะอย่างเงี้ย
คือต้องบอกว่าในตัวของเขาเนี่ยคุณสมบัติก็บอกเลยนะว่าถ้าคุณเป็นสายดูภาพยนตร์ซีรีส์นะ
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
จบหลายเรื่องอะ จบหลายตอน
อย่างอื่นอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง
เพราะว่าเขาบอกเลยว่า 16 ชั่วโมงเลยนะ
เออ
ครับดูออนไลน์เนี่ย แล้วก็ต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยเล่นเกมด้วย สายเกมอ่ะ
อืม
บอกเลยว่า ไปเล่นแล้ว
ถ้าเกิดสมมติว่าคนเล่นเกมเนี่ยดูซีรีส์ไม่ต่างกันเล่นเกมดีไม่ดีต้องใช้แบตเตอรี่เยอะกว่าอีก
นะครับ ซึ่งคุณสมบัติเนี้ยต้องบอกว่าถ้าใครที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม
คือวันหนึ่งสบายๆ ทั้งถ่ายรูป
อืม
ดูซีรีส์เล่นเกมในแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเกมแล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็ต้องบอกเกมลื่นครับ
work ไหม
อันนี้เป็นคุณสมบัติที่
จริงเหรอ
5 ครับเกมก็ลื่นนะครับ
โอ้
จากที่ในงานเปิดตัวที่เราดูเนี่ยก็คือจะเห็นว่าเกมเขาเนี่ยเขามีการเขาเรียกว่าเชิญนัก
อ่า
cast เกมมาเล่น ผมเล่น ROV นะครับ
อืม
ก็ในส่วนของ ROV เนี่ยก็คือว่าเล่นได้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะให้ดูคลิปนะครับในการที่ผมเล่นนะคร่าวๆนะครับ จากในส่วนของการเล่นพร้อมกับการ record หน้าจอไปด้วย
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Executed. Enemy onslaught. An ally has been defeated. Ultimate.
คือเรียกว่าทั้งเล่นทั้ง
ม
record ไปด้วย ที่สำคัญก็คือเล่นไปเนี่ย15 นาที ในแมตช์นั้นนะ
อืม
ก็เรียกว่าความร้อนเนี่ยน้อยมาก เรียกว่าไม่ได้ร้อนเลย คือบางครั้งเนี่ยสเปค processor สูงใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าพอเล่นไปสักพักมันร้อนไง
อื
อันนี้มันเหมาะกับคนที่เอาไปเล่นด้วยแล้วก็ไม่ต้องการเขาเรียกว่า
ม
อุณหภูมิสูงในการเล่นต่อเนื่องตอบโจทย์ครับอันนี้
มีห้าข้อข้อแรกมีอะไรนะ
ความฉลาด
อ่า
ความฉลาดคือต้องบอกว่าคุณสมบัติแรกคือที่ฉลาดก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ login เข้าไป ซึ่ง fingerprint เนี่ย
อ่า
ราคาแบบนี้ยังมี fingerprint แต่แปลกนะ
อืม แล้วก็เรื่องของ
iPhone เนี่ย 12 เนี่ย ราคา
อ๋อเดี๋ยวราคามันจะสูงเดี๋ยวคนเขาจะเอื้อมไม่ถึง เราต้องตัดออก
ไม่ยอมให้มานะอ่ะ
<laughs> เราอุตส่าห์ลุ้นแม่งมาสักทีเถอะ
แต่ราคาเนี้ยมีนะ ก็คือมันเหมาะกับช่วงนี้ด้วยเพราะว่า
อ่า 6,000มี
ก็ต้องใส่หน้ากากใส่แมสใช่ไหมแล้วต้องการ
<laughs> เออ
login ใช่ไหม
ใช่
ก็ใช้ได้ทั้งใบหน้าแล้วก็ fingerprint เลย อันนี้ความฉลาด
แล้วก็รวมถึงโปรแกรมที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ได้
มีครบเลย
อ่า
นะครับ
อันที่สอง
อันที่สองนี้ก็คือเรื่องของจอครับ จอที่ใหญ่
จอใหญ่อ่ะโอเคอันนี้ก็ผ่าน
ถือว่าจอนี่ขนาด 6.67 เลยนะ
อืม
อันที่สามก็คือกล้องที่ผม
กล้องสวยอ่ะตะกี้เราลองกันแล้ว
นะครับ และอันที่สี่ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ที่ถึกนะครับ
อ๋อ5,000 มิลลิแอมอันนี้ผ่าน
นะครับ และที่สำคัญก็คือสุดท้ายก็คือเอาใจวัยรุ่น
เออเอาใจใส่เกมเลยนะเนี่ย
เกมก็ลื่นด้วยนะครับ กับ 5 คุณสมบัตินี้นะครับ กับ Huawei Y7a ในราคางบประมาณไม่ถึง 6,000 บาท เป็นไงครับเฮียที่ผมเหลามาขนาดนี้ ผ่านไหม
อันนี้เขาให้มาฮะเขาให้ใช่ไหม
ให้มารีวิว
โอ้โห
โอ้
6,000 บาท
ถ้าจะซื้อตอนนี้นะครับ ในงานคอมมาร์ทวันนี้นะครับเขามีโปรนะ ไปดูในงาน
อื
นะครับ นอกจากซื้อแล้วเขาบอกเขามีลุ้นด้วยนะเมื่อวานที่ผมถ่ายคลิปมานะครับ
ม
มีลุ้นเที่ยวด้วย และที่สำคัญ
หรือไปดูที่โอเปอเรเตอร์ก็ได้
นั่นกำลังจะพูดต่อเลยโอเวอเตอร์เขามีโปรครับเฮีย
อืม
ไม่ถึง 3,000 บาท ครึ่งหนึ่ง โอ้โห
ไปไหม อันนี้เขาให้ใช่ไหม
อันนี้เขาให้มารีวิวนะครับระดับเฮียเนี่ย
มือสั่นเลย
ต้องเป็นสีอย่างอื่นเดี๋ยวขอพูดในสุดท้ายแล้วนะครับ กลับมาหน้าสุดท้ายที่เราควรจะต้องดูเลยก็คือสีสัน เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เห็นสีสัน นี่ สีเนี่ย สำหรับเฮียต้องสีอะไร
สีจำปู
สีชมพูกับสีนี้ ไม่ออกชมพูนะ
เออสวยอ่ะสวยนะ เพราะว่าไปเห็นตัวจริงมาแล้วไง
มันออก อันนี้นะฮะของผมเนี่ยผมชอบสีนี้เลย
ก็คือสีที่เขาให้มา
ใช่แต่บางคนอาจจะชอบสีแบบคุณสีดำนะ Midnight Black นะครับก็จะเป็นสีนี้นะครับ
โอ้โห
เอาละครับเชื่อว่าคลิปนี้นะ จะช่วยให้คนที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนในราคางบประมาณไม่ถึง 6,000 บาทนะครับ
ไม่แพงนะไม่แพงอืม
เอาไปตัดสินใจในตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ถ้าเกิดจะต้องการหาสมาร์ทโฟนราคาประมาณนี้นะผมให้ผ่านเลยนะให้คะแนนอยู่ที่เรียกว่า
ครับ ครับ
ก็เรียก
คะแนนสูงอยู่ในใจเรานะคะแนนสูงอยู่แต่จะเท่าไหร่เนี้ยคือเดี๋ยวจะบอกว่าอวย
อ่า เออ
คือโอเคอ่ะในระดับว่าความพึงพอใจกับราคาอืม
อ่า ครับผม เอาล่ะก็ฝากกันไว้กับคลิปนี้นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคนอื่นนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะเฮียในการกดติดตามเรานะครับ
ครับ ครับ ฝากติดตามเยอะๆนะครับ
นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ
ครับสวัสดีครับ
ต้องรีบจบนะครับเพราะกำลังจะแย่งกันนะ
ใช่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 เพราะว่าเขาให้ใช่ไหม
เขาให้เอามารีวิว เดี๋ยวว่าเขามีราคาพิเศษนะ
เหรอ
จาก 5,990 บาทสำหรับเรานะ
เออ
7,990 บาท
ไปละ